อ่ะรู้ได้ไงว่าเพิ่งตื่น
<laughs> ดูผม
ดูผม วันนี้วัน
ที่ 31
ที่ 31ธันวานะ วันนี้เราก็จะไป ออกกำลังกายข้างนอกบ้าน เป็นวันแรกที่เราจะถ่าย vlog แบบจริงจังนะครับ แค่แต่งกล้ามเนี่ย
ไม่มี
มี
จริงเหรอไม่มี
กล้ามใหญ่ๆเท่าเราแล้วเนี่ย
เหรอมีจังเป็น
เมื่อ 12 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นสมาชิกของ California Fitness หมดนะครับ ไม่มีเงินจ่ายค่าจิมนะครับ ก็สวนเบญสวนสะพานตากสินนะครับ แล้วก็ป้อมพระสุเมรุนะครับ เป็นที่ออกกำลังกายนะ เดี๋ยววันนี้เรามาย้อนรอยวันเวลาเก่าๆกันนะครับ มาดูตรงนี้
小倉。
小倉さんは何をしていますか、仕事は。
タンブリングクラス。
タンブリンクラスどこで？
ハロ
ทองหล่อโห สุดยอดครับเมื่อก่อนตอนเด็กไม่มีตังค์ไปฟิตเนสใช่ไหมฮะก็ยางนะครับ ยางอันนี้มันจะมีหลายแบบเนาะเดี๋ยวไปดูในช่องหลักก็ได้นะครับ แต่ผมเอามาเล่นเนี่ย นี่ อันนี้ไหล่หลัง เห็นไหมเล่นได้หลายอย่างมากนะครับ อันนี้ถ้าฝั่งนี้6นะครับ ก็แทนที่พวกเคเบิลแทนที่ท่าที่เป็นแบบ cable fly หรือว่าท่าที่เป็น machine ได้นะครับ นี่ ปึ๊บ เนี่ย cable fly เป็น cable press นะครับ เล่นได้เล่นอกได้ปึ๊บแบบนี้ เห็นไหม lat pull down นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องจับตรงนี้นิดนึง แบบนี้นะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็น cardio แต่ถ้าเกิดเอาท้องจริงๆ ตัวนิ่งๆ ค้างไว้ ลงช้าๆท่านี้ Band crunch นะครับ เล่นท้อง ง่ายไหมนะครับ อันนี้ได้ท้องด้วย อันนี้เจ๋งมากเลย มันคือล้อ เนี่ย จริงจะเอามาตีเป็น grip strength หรือว่ามือบีบดีๆนะครับ ก็เนี่ยฝึกอันนี้นะครับ เนี่ยถือไว้อย่างเงี้ย แค่นี้เอง It's Fasai
Hey, hello, Jeff. Nice to meet you guys.
Jeff. So why are you working out today? Is tomorrow is New Year. You should be eating or
Yeah, yeah. I mean, New Year doesn't matter.
on a holiday already.
It's the same as every day. Want to come out and see my friends and working out together. That's all.
Yeah, I don't think New Year's is any reason not to work out.
Do you do calisthenics?
Yeah, a bit.
A bit.
Trying.
That's awesome. It's all free here, so you don't have to pay a baht.
Not a dime.
Yeah. เล่นแล้วอย่าลืมล้างมือนะครับ เมื่อกี้เดินเดินหาของกินอยู่แล้วเราเจอนี่แฟนคลับติดตามมาจากไหนครับเนี่ย Facebook นะครับ Instagram สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับ มาถ่ายรูปด้วยกันเซลฟี่กันมา อยากจะพูดเรื่องของกินนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราไม่ได้เป็นคนที่กินคลีนนะครับ แต่ว่าเรากินเป็นเขาเรียกว่าบางมื้อก็กินแบบที่ลีนนะครับคือไขมันต่ำนะครับ เช่นอย่างของเซรีนเป็นต้นหรือว่าผม
อ่ะ ไขมันที่ไม่จำเป็น
เราจะไม่กินอะไรที่ไม่จำเป็น แต่จะเก็บเอาพลังงาน
ค่ะ
เช่น อย่างมื้อเมื่อกี้มีไข่แดงมีแบบมันเนื้อมันๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเก็บเอาพลังงานไปกินมื้อแบบเมื่อกี้ แต่มื้อไหนที่เป็นแบบมื้อระหว่างวันอะไรเงี้ยก็จะเป็นผลไม้นะครับเนื้อสัตว์
ค่ะ โปรตีนล้วน
ถั่วอะไรเงี้ยที่เป็นแบบอาหารล้วนๆนะครับ จะไม่ค่อยกินขนมจุกจิกนะครับผม
ไม่ใช่ข้าวแกงกะหรี่แล้วกินได้หมดอ่ะ
เถียงกันว่าวันนี้ไปกินอะไรกันดีไปดูกันเลย
กินอะไรดี
ถึงแล้วนะครับร้านโปรดที่พวกเรามากินค่อนข้างบ่อยใช่เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันว่าเมนูปีใหม่กินอะไรบ้างโอ้
ยำมาม่า
ยำมาม่าข้าวกะเพราหมูราดข้าวอะครับ ครับ เอาขนมปังนึ่งสังขยาครับผม เป็นแบบนึ่งครับ นี่อันนี้นะครับเอาไข่ครก ที่หนึ่งแล้ว ใส่กาแฟอะไร
อเมริกาโน่เย็นค่ะ จริงๆแล้วเรามีเคล็ดลับมีวิธีในการจิบกาแฟมาฝากกันนะคะเดี๋ยวเราให้ดูตามเมนูไปเลยดีกว่า อันนี้เป็นเมนูกาแฟที่ครูแคทเนี่ยจะดื่มทั้งวัน แล้วก็ใน1วันนะคะครูแคทจะให้รางวัลตัวเองเนาะโดยการกินนี่เลยจะเป็นลาเต้เย็นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นคาปูชิโน่เย็นก็ได้เนาะดื่มแบบหวานน้อย1แก้วนะคะหลังออกกำลังกายเท่านั้นคือจริงๆกินประมาณช่วงก่อนออกกำลังกายระหว่างแล้วก็หลังออกกำลังกายใน1แก้วนี่แหละ
สังขยาอันเดียวต้องไม่พอต้องสังขยาสอง
นะคะ
ขนมปังหนึ่ง นี่ไข่ครกนะครับ มันคือไข่ครกเดี๋ยวจะกินกับแม็กกี้แล้วก็พริกไทยสุดยอดแห่งอาหารครับ ยำมาม่าสุดยอดหมุน นี่ใส่ลงไปเลยแม็กกี้
นี่นะคะเวลาเรากินแม็กกี้เรากินกันอย่างนี้
นี่ น้อยไป ใส่อีก
คุณหมอแผนกโรคไตนี่คงแบบอ้าปากค้าง
มาพอดีเลยนี่ข้าวกะเพราหมูนะครับ หมุนด้วยปึ๊บ จะหมดแล้ว ไม่อิ่มต้องสั่งนี้มาเพิ่ม
ใช่แล้ว
อะไรเนี่ยอันนี้
มาม่าแซ่บ
มาม่าแซ่บอะยำมาม่าอร่อยกว่าเยอะ
พลาดละ
นี่เราแก้ปัญหามันจืดมากนะครับเราก็เอามาใส่นี่ เราก็ขอน้ำยำเพิ่มใส่หมดเลยนะ
แล้วก็ราดไปเลยค่ะ
Sodium ประมาณ 2,000
น่าจะเป็นหมื่นละ
รวมหมดนี่ก็ Sodium
หลักหมื่น
หลักหมื่น
โอเค
เรื่อง Sodium นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงนะเป็นโรคเกาต์นะครับโรคไตนะครับก็ไม่อยากให้กิน
โรคไต
Sodium เยอะนะครับดูแลเรื่องการกิน Sodium แต่ใครที่ออกกำลังกายเยอะๆแล้วเหงื่อออกนะครับจำไว้เลยว่าอย่าขาด Sodium นะครับมันต้องกินมันจำเป็นต้องกินนะครับแต่อย่ากินเยอะเกินไปนะฮะในที่นี้ของพวกเราเนี่ยกิน Sodium เยอะก็จริงในแต่ละมื้อแต่วันวันหนึ่งเนี่ยกินข้าวแค่ประมาณ2มื้อข้าวหมายความว่ากินมื้อแค่2 มื้อใช่ที่เหลือเป็น
เป็นมื้ออย่างเงี้ย
snack นะครับ snack ก็เช่นอกไก่นะครับหรือเป็นไข่ต้มอะไรที่มันแบบเป็นเป็น
กล้วย ที่มันไม่มีถ้าไม่มี Sodium เลยอะ
ที่มันไม่ ได้เรียกว่าเป็นมื้อนะครับหรือว่าอย่างผมเนี่ยกินไก่ปั่น2มื้อก็คือว่ามื้อ
ค่ะ
รอบเช้ากับหลังออกกำลังกายเนี่ยสายเนี่ยเป็นไก่ปั่นนะครับเที่ยงกับเย็นจะเป็นมื้ออาหารมื้อใหญ่ๆซึ่งเราก็เลยเหลือ Sodium ไว้กินมื้อใหญ่ๆพวกนี้ได้นั่นเองครับ เซลฟี่แบบวิดีโอ คนเยอะมากเลย
ไฟสวยดี
ไปสวยดี ตอนนี้เราอยู่ที่ The Street แต่ละตอนเป็นวัยรุ่นเคยแบบนั่งลานเบียร์อย่างงี้ป่ะ
ทุกวัน
จริงเหรอบ่อยมากทุกวันเลยเหรอ
วัน วัน
รู้ป่าวว่าไม่เป็นคนที่ไม่เคยนั่งลานเบียร์เลย
จริงเหรอ
เออเพราะว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบคนเยอะ
อ้าวสวัสดีครับ นี่จริงเหรอเดี๋ยว
ผมดูพี่ทุกวันเลยครับพี่ฟ้าใสใช่
อ๋อ ใช
ผม่เพิ่งดูพี่เมื่อเช้านี้
สุดยอด จริงเหรอนี่มากินกับเพื่อนเออสวัสดีครับ เจอแฟนคลับ อันนี้คือจะบอกว่าไอ้ลานเบียร์เนี่ยใช่ไหม เป็นอะไรที่เราไม่อินนะครับ เพราะว่าเรากินเบียร์ไม่เป็น
อืม
แต่ว่าเคยทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์มาก่อน เดี๋ยวไว้มาเล่าวันหลังแล้วกันนะนี่คือให้ดูว่าคนเยอะมาก
ใช่
และอันนี้เคยกิน
เคยกินทุกวัน
นะ
เป็นคนที่กินเบียร์เก่งมากนะคะ
กินทุกวัน
คือจริงๆอ้วนขึ้นเพราะเบียร์นี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันวันหลัง
เออ